อัมเอ็ดดาฮาน หลังจากที่เราผสมได้หลายวันแล้วนะคะ จันนี้ผสมเมื่อวันที่ 18 นะคะ นี่นะคะ ผลงานการผสมเกสรปีแรก ของสวนสายฝนอินทผลัมนะคะ ก็มีแบบติดบ้าง แบบนี้คือไม่ติดนะคะ 3 แฉกวันนี้ไม่ติดนะคะ 2 แฉก นี่นะคะ ก็มีติดบ้างนะคะ ลูกเขาจะสลัดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เขาจะมีแบบนี้คือติดนะคะ ที่เป็นดำๆสองข้างแบบนี้ ไหม้ๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือติดนะคะ ก็มีติดบ้างไม่ติดบ้างนะคะ ดูจันเล็กนะคะทุกคน จันเล็กเราก็มีติดบ้างไม่ติดบ้างนะคะ ยังไม่ติดร้อยนะคะ เราก็ยังใช้ใบมัดแบบนี้ไปก่อนนะคะ อัมเอ็ดดาฮาน นี่นะคะทุกคนถ้าเราไม่มัด เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะกางออกแบบนี้นะคะ อันนี้มัดแล้วมันหลุดนะคะ เดี๋ยวค่อยมามัดใหม่นะคะ ก็มีติดนะคะนี่ ติดนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมจันนี้ ดูจันนี้นะคะ โอ้โห จันนี้ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะคะ นี่ติดเยอะนะคะ ดูนะคะทุกคน แบบนี้คือติดกันเยอะนะคะ ปีนี้น่าจะได้ชิมนะคะ อัมเอ็ดดาฮาน หรือว่าน้องดาฮานประจำสวนของเรานะคะ นี่นะคะ ยังไม่ได้แต่งลูกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ สวนสายฝนอินทผลัม ลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ